สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Duckhead นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนขี่มอเตอร์ไซค์แบบมีคลัตช์กันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็จะต้องดูก่อนว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยใช่มอเตอร์ไซค์ไหม ถ้าไม่ใช่ให้ไปหามอเตอร์ไซค์มาครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เวลาเราขึ้นมอเตอร์ไซค์เนี่ยเราควรจะขึ้นจากฝั่งที่มีขาตั้งนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาขาตั้งขึ้น เราควรจะหาที่ที่เป็นทางตรงยาวๆอย่างตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุให้ได้มากที่สุด เราไม่อยากจะเข้าไปชนใครหรืออะไรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาเรียนรู้กันดีกว่าว่า control ของเรามีอะไรบ้าง ทางมือขวานะครับ ก็จะมีคันเร่งนะครับ กับเบรกหน้า ทางมือซ้ายนะครับ ก็จะมีคลัตช์ เท้าซ้ายของเรานะครับ ก็จะเป็นเกียร์นะครับ ส่วนเท้าขวาของเราจะเป็นเบรกหลัง เราจะมาดู kill switch กันก่อนนะครับ ถ้าเกิดมันลงมาอย่างนี้ รถสตาร์ทไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดมันขึ้นไปอย่างนี้รถจะสตาร์ทได้ เราจะดูได้ที่สัญลักษณ์นี้นะครับ เราก็จะสตาร์ทรถกันเลยนะครับ โดยการกดปุ่มนี้ คนที่เพิ่งหัดขี่เนี่ยเฟยจะแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปบิดคันเร่งนะครับ จับไว้เพื่อความมั่นคงได้ แต่อย่าไปบิดเด็ดขาดเลย อันตรายมากนะครับ เรามาเริ่มกัน เราก็จะกำคลัตช์นะครับ เข้าเกียร์หนึ่งในการเหยียบลงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะค่อยๆปล่อยคลัตช์นะครับ สาเหตุที่เราไม่อยากปล่อยคลัตช์ทีเดียวเลยเนี่ย เพราะว่าเครื่องมันจะดับนะครับ ทุกคนดูนะ ดับเลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆปล่อยคลัตช์ เราก็จะรู้สึกว่ารถมันจะดึงเราไปข้างหน้าอย่างนี้ เราก็ควรจะเดินตามกับรถไป ไปเรื่อยๆไปกับมัน ไม่ต้องเร็วมากนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนเริ่มชินแล้ว พอปล่อยคลัตช์นะครับ เดินไปกับรถก่อนนะครับ ก็เอาเท้าขึ้นมาวางไว้บนพักเท้านะครับ สำหรับวันนี้เฟกก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ